ข่าวดีสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่เปิดเผยว่า อาหมัด ดิยัลโล่เตรียมกลับมาลงสนามซ้อมได้ในสัปดาห์หน้า หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าเจ้าตัวอาจต้องพักยาวจนหมดฤดูกาล ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อาหมัดต้องพบกับข่าวร้าย ได้รับบาดเจ็บรุนแรงระหว่างการฝึกซ้อม การวินิจฉัยเบื้องต้นระบุว่าอาจร้ายแรงถึงขั้นทำให้เขาต้องพลาดลงสนามตลอดทั้งฤดูกาล ทำให้แฟนบอลปีศาจแดงรู้สึกผิดหวัง เพราะอาหมัดถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจในช่วงเปลี่ยนผ่านของสโมสร โดยเฉพาะการปรับตัวเข้ากับระบบ 3-4-2-1 ของรูเบน อโมริม อย่างไรก็ตามครับ ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้เผยข่าวดีผ่านโซเชียลมีเดียของตนเอง โดยระบุว่าการฟื้นตัวของอาหมัดเป็นไปได้รวดเร็วกว่าที่คาดไว้มาก และเจ้าตัวมีแผนกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ในสัปดาห์หน้า แม้ว่าตอนแรกครับมีการคาดการณ์ว่าอาหมัด ดิยัลโล่จะไม่สามารถกลับมาลงสนามในซีซั่นนี้ได้แล้ว เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่รุนแรง แต่ร่างกายของเขาตอบสนองได้ดีเกินคาด และตอนนี้พร้อมแล้วที่จะกลับมาลงสนามฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ข่าวดังกล่าวนับเป็นสัญญาณเชิงบวกสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่กำลังเผชิญปัญหาขาดแคลนตัวเลือกในแนวรุก โดยเฉพาะเมื่อนักเตะหลายรายบาดเจ็บ อย่างเช่นโจชัว เซิร์กซี่ และลัสมุส ฮอยลุนที่ฟอร์มตกอย่างหนัก การกลับมาของอาหมัดครับไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มขุมกำลังในแนวรุกเท่านั้น แต่ยังสอดคล้องกับแนวทางการทำทีมของอโมริม ก่อนอาการบาดเจ็บครับ อาหมัดทำผลงานได้อย่างน่าจับตามอง ด้วยสปีดต้นที่จัดจ้าน ทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม และความสามารถในการเชื่อมเกมจากปีกเข้ากลางทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนที่ดูจะเข้าใจบทบาท Inside Forward ในระบบของอโมริมได้อย่างแท้จริง การคืนสนามของอาหมัดในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลอาจช่วยให้แมนยูไนเต็ดครับมีโอกาสที่ดีขึ้นในการลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกหลังจากทำผลงานได้ย่ำแย่ในพรีเมียร์ลีกหลังข่าวนี้ถูกเปิดเผยออกไป แฟนบอลแมนยูต่างพากันดีใจครับหลายเสียงนั้นระบุว่าการได้อาหมัดกลับมาในช่วงโค้งสุดท้าย เหมือนเป็นการได้นักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีม โดยพอล ปักเกอร์ครับอดีตนักเตะปีศาจแดงนั้นแสดงความคิดเห็นว่าอาหมัดคือนักเตะที่มีพรสวรรค์ มีความสามารถเฉพาะตัวที่หาได้ยากในทีมชุดปัจจุบัน การกลับมาของเขาน่าจะช่วยยกระดับแนวรุกของทีมได้ในช่วงที่สำคัญที่สุดของฤดูกาล แม้จะพร้อมกลับมาซ้อมในสัปดาห์หน้าครับ แต่การที่อาหมัดจะมีชื่อและได้ลงสนามจริง ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพความฟิต และการตัดสินใจของอโมริมอีกครั้ง เบื้องต้นคาดว่าหากไม่มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม อาหมัดอาจมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกในนัดที่แมนยูจะพบกับเบรนท์ฟอร์ด หรืออาจได้โอกาสมากกว่านั้น หากทีมยังเผชิญปัญหาผู้เล่นแนวรุกขาดแคลนอย่างต่อเนื่อง